เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานประกาศผลรางวัลมณีเมขลา ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมใหญ่โทรคมนาคมแห่งชาติ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพ นายชาตรีศรียาภัยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย และนายมานิตสมมาตร ประธานผู้อำนวยการโครงการสมาคม ได้จัดงานประกาศผลรางวัลมณีเมขลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการแถลงข่าวพร้อมเหล่าดารานักร้องนักแสดง และผู้มีชื่อเสียง เริ่มงานด้วยพิธีกรคู่ชีวิต จิ๊บวสุ จ๊ะจ๋าพิมลตา กล่าวเริ่มงาน จากนั้นเป็นการแสดงของศิลปินรุ่นใหม่ แล้วก็ถึงเวลาที่พิธีกรได้เปิดตัวนางมณีเมขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพิงกี้สาวิกาชัยเดช เดินออกมาจำแลงในชุดนางมณีเมขลาล่อแก้ว สวยสดงดงาม อันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชื่องานรางวัล งานประกาศผลรางวัลมณีเมขลาครั้งที่สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมใหญ่โทรคมนาคมแห่งชาติ แจ้งวัฒนะ ที โอ ที
ด้วยครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ
มาขับกล่อมพวกเรา โอ้โห ชื่อฝรั่งนะคะ แต่ร้องเพลงไทยได้เพราะมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ได้เก็บภาพกันอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ต้องขอความ
กล้องนี้นะคะ กล้องหลักตรงกลางค่ะ ยกมือขึ้นนะคะ ยิ้มมองไปตรงกลางเลยค่ะ งดงามมากๆเลยค่ะ
แล้วในวันจริงอะค่ะ วันประกาศรางวัลจะมีอะไรที่เป็นพิเศษมากกว่านี้อีกไหมคะ
เอ่อ
มีพิเศษแน่นอนครับ
อันนี้เป็นที่ที่มันประกาศข้างบนนี่เป็นรางวัลมหาชนใช่ไหมครับ
ครับรางวัลมหาชน
เป็นรางวัลมหาชนนะฮะน้องเอ่อ ชายนำหญิงนำรางวัลมหาชน แล้วก็มีรางวัลที่จะมอบให้กับแต่ละช่องป่ะ
แต่ละช่อง
แต่ละช่องนะฮะช่องทีวีช่องไหนมีละครมาก นะฮะเราก็ ให้รางวัลกับพระเอกนางเอก คู่หนึ่ง เหมือนกับว่า แต่ละช่องมันมีอยู่ประมาณที่มีฝ่ายฝ่ายดารา ละครทีวีอยู่ ก็ได้เจ็ดแปดช่องนะฮะ เพราะว่ามันมากขึ้นเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการโซเชียล อย่างแต่ละช่องก็มีพระเอกนางเอกอยู่แล้วหลายหลายคนนะครับแล้วก็เลือกมาคนหนึ่งนางเอกก็เลือกมาคนหนึ่งช่องหนึ่งก็ ก็ก็มีพระเอกนางเอก ช่องวันช่องแกมมี่ช่องไทยรัฐอะไรอย่างนี้ฮะ อมรินทร์อีกช่องหนึ่งก็ถือว่ามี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 ละครมากนะครับก็เราก็ให้ด้วยความ บริสุทธิ์ใจเรา ยกย่องดารานักแสดงนะฮะ
วันนั้นน่าจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นรางวัลที่กลับมาอีกครั้งเป็นมณีเมขลาแล้วกันนะคะ ถือว่าวันนี้ได้ได้รับเกียรติแล้วก็ทรงเกียรติมากเพราะว่าชุดเนี่ย ใส่ยากมากแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทางพี่มณีเมขลาเอ่อคณะกรรมการ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะ ที่ได้ให้สามีมาเป็นตัวแทนดาราแล้วกันนะคะ ก็ยังไงวันที่ประกาศผลก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหลายท่านนะคะ ที่ที่จะได้รับรางวัลก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้มีรางวัลแบบนี้ไปยาวๆเลยค่ะ
วันเวลาสถานที่ เริ่มงาน สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง สี่ทุ่ม เป็นงานกลางคืน
อ่า บอกก่อนนะเรามีการตรวจ ที เค เราก็ต้องมาก่อนมามาก่อน
มีมีการตรวจ มาก่อนเวลา
มาก่อนเวลานิดหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือพร้อมพร้อมใจกันหน่อย
พี่แอนนิซ่านะคะ ซี อี โอ จากแบรนด์แอนนิซ่านะคะ วันนี้เจอกันอีกครั้งนะคะ ในงานแถลงข่าว ในงานเปิดตัวรางวัลมณีเมขลานะคะ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เป็นเกียรติได้มาร่วมในงานครั้งนี้ค่ะ ก็ก็รู้สึกดีใจปลื้มปลื้มทุกงานที่ได้มาค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์แอนนิซ่านะคะ ก็พยายามคัดสรรสิ่งดีๆมาให้กับลูกค้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ สโลแกนของพี่แอนนิซ่านะคะครีมดีมีในโลกราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้านนะคะ แล้วก็จะพยายามพัฒนาสูตรเพื่อกับทุกคนที่หมดหวังนะคะ ที่แบบว่าหมด คือทุกคนที่หมดหวังแล้วใช้อะไรมาไม่เคยเห็นผลลองเปิดใจใช้แบรนด์แอนนิซ่านะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เพจอาร์ตี้ครีมนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเพจอาร์ตี้ครีมอยู่นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะเปิดเพจแอนนิซ่าอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็ฝากอขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะ ที่เปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แอนนิซ่านะคะ ถ้าไม่มีลูกค้านะคะ พี่แอนนิซ่าก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้มาร่วมเปิดงานแถลงข่าวในงาน รับรางวัลมณีเมขลานะคะ แล้วก็นะคะพี่แอนนิซ่านะคะ ซี อี โอ แบรนด์แอนนิซ่านะคะ วันที่ ยี่สิบ สิงหานะคะ พี่แอนนิซ่ามีเซอร์ไพรส์นะคะ แต่อุบอิบไปก่อนนะคะ บอกไม่ได้นะคะ ติดตามนะคะ อยากรู้ว่าคืออะไร ติดตามค่ะ